ภิกษุทั้งหลาย ป่าช้ามีโทษห้าประการ โทษห้าประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ไม่สะอาด สอง มีกลิ่นเหม็น สาม มีภัย สี่ เป็นที่อยู่ของอมนุษย์ดุราย ห้า เป็นที่คร่ำครวญของคนจำนวนมาก ภิกษุทั้งหลาย ป่าช้ามีโทษห้าประการนี้แล ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เปรียบด้วยป่าช้า ก็มีโทษห้าประการนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน โทษห้าประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ประกอบกายกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบวจีกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบมโนกรรมที่ไม่สะอาด เรากล่าวอย่างนี้ เพราะเขาเป็นคนไม่สะอาด เรากล่าวว่าบุคคลนี้ เป็นเหมือนป่าช้าที่ไม่สะอาด สอง กิตติศัพท์อันชั่วของเขา ผู้ประกอบกายกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบวจีกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบมโนกรรมที่ไม่สะอาด ย่อมกระชอนไป เรากล่าวอย่างนี้ เพราะเขาเป็นคนมีกลิ่นเหม็น เรากล่าวว่าบุคคลนี้เป็นเหมือนป่าช้าที่มีกลิ่นเหม็น สาม เพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ผู้มีศีลเป็นที่รัก ย่อมเว้นห่างไกลบุคคล ผู้ประกอบกายกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบวจีกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบมโนกรรมที่ไม่สะอาด เรากล่าวอย่างนี้ เพราะเขามีภัย เรากล่าวว่าบุคคลนี้เป็นเหมือนป่าช้าที่มีภัย สี่ เขาประกอบกายกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบวจีกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบมโนกรรมที่ไม่สะอาด ย่อมอยู่ร่วมกันกับบุคคลที่เหมือนกัน เรากล่าวอย่างนี้ เพราะเขาเป็นที่อยู่ที่ดุราย เรากล่าวว่าบุคคลนี้เป็นเหมือนที่อยู่ของอมนุษย์ดุราย ห้า เพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ผู้มีศีลเป็นที่รัก เห็นเขาประกอบกายกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบวจีกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบมโนกรรมที่ไม่สะอาดแล้ว ย่อมถึงกับหมดอาลัยเป็นธรรมดาว่า โอ้ เป็นทุกข์จริงหนอ สำหรับเราผู้จำต้องอยู่ร่วมกับบุคคลเช่นนี้ เรากล่าวอย่างนี้ เพราะเขาเป็นที่คร่ำครวญ เรากล่าวว่าบุคคลนี้ เป็นเหมือนป่าช้า เป็นที่คร่ำครวญของคนจำนวนมาก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เปรียบด้วยป่าช้า มีโทษห้าประการนี้แล